สวัสดีครับ วันนี้ผมหลิวมรดกไทยนะครับ หรือหลิวโต้หัวนะครับ วันนี้จะมาขอความรู้หลวงปู่ทวดหน้าทอหลังเสาอากาศกับพี่เฉินรังเทพนะครับ
อืม
นะครับ วันนี้เดี๋ยว
สวัสดีครับผม เอฟ ซี ของพี่หลิวมรดกไทยทุกท่านนะฮะนี่
การตอบรับโคตรดีเลยพี่
ครับ
ใช่ไหม
ได้
เออก็ยังไงก็ผมเฉินรังเทพก็ขอฝากตัวของคุณหลิวมรดกไทยนะฮะให้ช่วยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับพี่หลิวมรดกไทยด้วยนะฮะ
อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับคนที่เหมาะสำหรับคนที่จะก้าวเข้ามาเล่นใหม่ๆนะ
ใช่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 เป็นตัวอย่างเพราะว่าอย่างที่เราเกริ่นกันมาใน
ใช่ครับใช่
อี พี ก่อนๆก็จะรู้ว่าพี่หลิวมรดกไทยเนี่ยก็เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะใช่ครับโดนมาเยอะใช่ครับ
ก็โดนมาเยอะนะ เออ
คราวนี้ก็วันนี้ก็เลยมาขอความรู้พี่เฉินอีกรอบนึง
เพิ่มเติม
อ่า
นะฮะครับผมก็พระที่เช่าพี่เฉินไปนะครับ
ก็
อันนี้เป็นอะไรนะ
อันนี้จะเป็นอ่าหลวงปู่ทวดหน้าทอหลังเสาอากาศพิมพ์ใหญ่
อ่า
อ่าฮะนะครับ
พิมพ์เนี้ยเขาจะเรียกกันในวงการก็จะเรียกพิมพ์ทอใหญ่หลังเสาอากาศหรือจะเรียกหน้าทอหลังเสาอากาศหรืออะไรก็เรียกได้เพราะว่า
อ่า อืม หลังหนังสือพิมพ์ใหญ่อะไร
เขาเรียกว่ารุ่นนี้จะเป็นหลังหนังสือพิมพ์ใหญ่
อ่า
ซึ่งพิมพ์เนี้ยมันจะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก
ครับ
ซึ่งจะมีตัวทอทหารพิมพ์เล็กก็มีและพิมพ์อันนี้ก็คือพิมพ์ใหญ่ซึ่งทอทอเล็กเนี่ยจะมีจำนวนการสร้างน้อยกว่าพิมพ์ทอใหญ่นะฮะ
อ๋อ อืม
แล้วก็คือรุ่นนี้คือจุดสังเกตเนี่ยก็คือจะมีตัวทอนะอยู่ตรงเดี๋ยวต้องขึ้นรูปอยู่ตรงนี้อ่าแถวๆนี้นะฮะ
อ่าฮะ อ่ากลีบบัวใต้ฐาน
แล้วส่วนอ่าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเสาอากาศเฉียงขึ้นเนี่ยอยู่อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
วิ่งขึ้นไปนะฮะแล้วก็ส่วนรุ่นนี้ของเก๊เนี่ยคือสิ่งที่แตกต่างเลยก็คือความคมนะ
อืม
ส่วนอย่างเอ่อถ้าของแท้เนี่ยตรงทอเนี่ยมันจะมีเสี้ยนคมๆเนี่ยวิ่งตัดผ่านนะ
อืม
แล้วก็จะมีความลึกในการเขาเรียกรอยปั๊มกระแทกแล้วองค์ไหนเนี่ยที่ดูง่ายๆเนี่ยอ่ามันจะเขาเรียกอะไรมันจะเหมือนกับว่ามีมีรอยข้างๆเนี่ยเขาเรียกซาวเบลมันจะเป็นเหมือนปั๊มแรงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นรอยแตกแต่องค์ไหนเนี่ยที่ตรงนี้แตกแบบเยอะหน่อยก็คือมันปั๊มได้ลึก
ครับ อ๋อ ที่เหมือน เหมือนหลุมอุกกาบาตอะไรอย่างงี้ป่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นอ่าเขาเรียกซาวเบลนะฮะ
อ๋อ ซาเบลซาเบลอืม
แล้วก็ คือของเก๊เนี่ยเวลาทำเนี่ยไอ้พวกเสี้ยนอะไรพวกนี้ทำมันจะออกมาทื่อๆมันจะไม่ค่อยคมคือคำว่าคมนี่คือหมายถึงว่ามีความพลิ้วของเส้นอ่ะคมกริบเลยอ่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าถ้าของเก๊มานี่มันจะเส้นเสี้ยนอะไรพวกนี้มันจะบวมๆหน่อยอ่า
อืม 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 อืม
แล้วก็มันก็จะมีเก๊หลายฝีมือแต่ว่าถ้าเคยผ่านตาเยอะเราเห็นจากลักษณะธรรมชาติความคมความลึกเส้นเสี้ยนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพอเอ่อแยกแยะได้แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องแท้เก๊เนี่ย
ครับ อืม
คือเรื่องผิว
อ่า
เพราะว่าพระเนี่ยส่วนใหญ่อะคุณไปซื้ออะบนห้างพันทิพย์เนี่ย
ครับ
สมมุติเอาเป็นบนห้างพันทิพย์นะ
อ่า
เขาจะมีการรับประกันให้คุณอยู่แล้วเอาเป็นอันนี้หมายถึงที่มีร้านหรือตู้นะ
ครับ รับประกันแท้
เขารับประกันแท้ให้คุณอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอหลังจากนั้นคือ
อ่า
บางครั้งพระมีแต่งแต้มเติมมา
อ่าตอนนั้นเขาอาจจะไม่ได้บอก
อ่าบางทีเขาบอกไม่หมดหรือหรือบางคนเนี่ย
บอกไม่หมด เออ
อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็มี
อ่าอาจจะไม่รู้
ตั้งใจก็มี
อ่า
อ่าฉะนั้นเนี่ยคือการจะซื้อหาเนี่ยต้องดูให้ดีๆสำหรับรุ่นนี้คือรุ่นนี้ส่วนใหญ่เนี่ยลมดำเนี่ยเป็นเหมือนหัวใจสำคัญในการที่
ครับ ต้องดู อืม
กำหนดเรื่องราคานะ
อืมครับ
ถ้าลมดำเปิดเปิดเยอะๆราคาก็จะถูก
อ่า
รุ่นนี้นะตอนช่วงราคาแพงๆเนี่ย
ครับ
ราคาเนี่ยไปถึงสี่แสนขึ้นเลยนะตอนชั่วโมงแรงๆก็ประมาณช่วงปีห้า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 หก
ปิดนานยังฮะ ห้าหก
ยุคนั้นนะยุคนั้นหลวงปู่ทวดพีคที่สุด
อืม พีกอ๋อ
แล้วก็พอมาตอนเนี้ยราคา drop ลงมันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจและอะไรหลายๆอย่าง
อ๋อครับ
ซึ่งตอนนี้ยังซื้อขายกันอยู่อยู่ที่ประมาณตั้งแต่หนึ่งแสนจนถึงสองแสนขึ้น
อืม
อ่าในลักษณะพระเปลือยๆที่สวยอยู่ที่รมดำเดิมเต็มหรือเปล่าผิวมีคราบ
ครับ อืม
ปลอดลุ้งหรือเปล่าซึ่งองค์เนี้ยองค์จริงเนี่ยคือถ่ายรูปมองอย่างนี้ก็จะมองไม่ค่อยชัดเจนพระก็จะมีคราบลุ้งคราบปลอดเนี่ยขึ้นอยู่ในตามซอกๆนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อืม อันนี้บล็อกนิยมสุดเลยใช่ไหม
อันนี้นิยมสุด
นิยมสุด
คือถ้าพิมพ์หลังหนังสือใหญ่เนี่ยจะมีทั้งหมด พิมพ์ทอใหญ่หลังเสาอากาศนะ
อ่าฮะครับ
แล้วก็จะพิมพ์ หลังเสาอากาศธรรมดา
หลังเสาอากาศอืม
แล้วก็เป็น เขาเรียกอะไร เหมือนกับไม่มีเสาอากาศประมาณนั้นอันนี้คร่าวๆ
อืม ครับครับ
แต่คืออันนี้คือนิยมสุดละ
นิยมสุดแล้วครับผม
คือจำนวนการสร้างก็จะน้อยหน่อยแล้วจะหาสภาพสมบูรณ์ก็จะน้อย
อืม
แล้วรุ่นเอ่อแล้วองค์เนี้ยที่นำมาเสนอเนี่ยคือจมูกนี่คือแบบโด่งนี่เต็มร้อยเลย
อ่า
ปกติปลายเนี่ยมันบางทีก็ขึ้นไม่ค่อยเต็ม
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ศัลยกรรมมา
ไม่มีศัลยกรรมก็คือว่าพระถ้าศัลยกรรมเราจะดูออกบางทีเขามีดึงมีขุดมีเกาอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ไม่ได้ศัลยกรรมอืม อืม อ่าครับ
นะแต่ลักษณะรมดำเดิมๆเนี่ยเราก็ต้องดู
อืม อืม
คือพระนี่รุ่นนี้นะจุดสังเกตรมดำเดิมไม่เดิมดูยังไงเนี่ย
ครับ
บางทีเราดูที่ตรงปลายจมูกกัน
อ่าฮะ
คือถ้าจมูกมาปลายจมูกมาเนี่ย
ครับ
เนี่ยตรงปลายจมูกเนี่ยดำปีเลยอ่ะถ้าดำปีเลยส่วนใหญ่จะแต้มเพราะคุณอย่าลืมนะว่าจุดนี้คือจุดที่นูนสูงที่สุด
<laughs> เออ อ่า อ่า
พอเขารมดำเสร็จเนี่ยบางทีเขาก็โยนเหมือนสมัยก่อนพระยังไม่มีราคาเขาวางไว้ตามกระป๋องตามอะไรแล้วมันก็มีการถู
ครับ ครับ วางไว้ อ่า ครับ
เวลาใส่รวมๆหลายๆชิ้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีการถู
อ่า เก็บไม่ดี
ใช่แล้วก็หัวเข่าซ้ายขวาเนี่ย
อืม
มักจะมีการเปิดบางๆอ่าคือจมูกเนี่ยบางทีเปิดเนี่ยบางทีมันไม่ได้อาจจะเปิดแบบแค่บางๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบจมูกมาดำเข่าซ้ายเข่าขวามาดำไม่มีจุดเปิดเลยตัวหนังสือด้านหลังเนี่ยเออไม่มีแบบว่าเปิดเลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่าใช่ อืม อืมฮึ
อ่ะพี่บอล พี่จ่ายผมก่อนอ่า
เคลียร์ข้าวเคลียร์ข้าวโอเคโอเคต่อต่อต่อ
เออเคลียร์ค่าข้าว ก็
อืม
บางทีตัวหนังสือเนี่ยบางทีตรง จุดนูนสุดของตัวหนังสือด้านหลังอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะมีเปิดให้เห็นเล็กๆ
อืม
แต่ถ้าตัวหนังสือนี่ดำปึ๊ดหมดเลย
อ่าฮะ
ด้านหน้านี่ดำปึ๊ดไม่มีจุดไหนที่มีรอยเปิดๆเลยให้สันนิษฐานได้เลยว่าองค์นั้นนะพระไม่เดิมแน่นอน
อืม
อย่างองค์เนี้ยที่พี่หลิวเช่าไปเนี่ยพี่หลิวก็ได้ไปทำการบ้านดูว่าเออมันเป็นอย่างที่ผมพูดที่ผมแจ้งใช่ไหมฮะเพราะว่าการรมดำมาบางองค์เนี่ย
ครับ อ่า ครับใช่
สมัยนี้มันไม่ได้ว่าแค่รมดำเต็มๆอย่างเดียวละ
อืม
บางทีเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยมันจะแบบ จุ่มทั้งองค์เลยแล้วก็มันก็จะดำเสมอกันแต่เดี๋ยวนี้เขาแต้มเป็นบางจุดเฉพาะจุด
<laughs> อ่าฮะ อ๋อ
อ่า
อ่าฮะ
ซึ่งไอการแต้มเฉพาะจุดเนี่ยมันยากโอกาสพลาดมี
อืม
คือบางทีไม่ได้ไล่ดูดีๆอาจจะเอ้ยมีแต้มตรงนั้นตรงนี้มาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อ่านี่ก็คือถึงบอกว่ายุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปคือการซื้อพระเขารับประกันแท้ให้
อ่า
แต่เรื่องผิวเนี่ยคุณก็ต้องมีประสบการณ์ในการดูด้วยเพราะว่าอ่าบางครั้งเนี่ยซื้อพระไปเนี่ยบางทีผิวอ่ะ
ใช่ อื
พระมันแท้แต่ผิวไม่เดิม
อืม
เวลาเขาไปคืนเขาก็บอกรับประกันแท้นะแต่รับประกันเดิมทุกอย่างแต่เขาก็เขาก็ยังหักได้เป็นบางเจ้านะ
พระแท้อ่า อ่า ครับ
แต่ถ้าพระถ้าออกจากร้านรังเทพแล้วเกิดเราพลาดด้วยความเป็นจริงเนี่ย
ครับ
ผมจะไม่มีหักเลย
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็อันนี้ก็คือคร่าวๆนะสำหรับ
อ่าฮะ
หลังหนังสือทอใหญ่หลังเสาอากาศ
หลังสืออืม
แล้วพี่มีอะไรสงสัยไหมเกี่ยวกับพระรุ่นนี้
อืม
รุ่นนี้ ราคาช่วงนี้เป็นไงบ้างครับพี่เหยิน
ราคาตอนนี้ถ้าเอาไม่สวยเลยนะผิวเปิดๆเลยไม่ถึงแสนแต่ถ้าสมมุติว่าผิวลมดำเดิมๆสวยๆเนี่ยก็แสนอัพแต่ถ้าผิวนี่นะ
อืม ครับ ไม่ถึงแสน อืม แสนอัพ อืม
มีทั้งลมดำเดิมๆประหลอดหน้าหลังเยอะๆอะไรเงี้ยจะถึงสองแสน
ครับ อ๋อโอเค
ตอนนี้ราคากำลังน่าเก็บ
น่าเก็บ
แล้วทำไมพี่ถึงแบบเข้ามาสะสมหลวงปู่ทวดด้วย
อ่าอันนี้คือ
พี่พี่เล่าเรื่องนี้ความที่พี่เคยโดนมารุ่นเนี้ย
อ่าขอย้อนขอย้อนย้อนย้อนความหลังนิดนึงที่ว่าเริ่มเข้ามาเก็บพระใหม่ๆก็คือจากศรัทธาหลวงปู่ทวดเลยอันดับหนึ่ง
อ่า อืม
แล้วก็ไป ไปเช่ารุ่นนี้เลย
พี่บอกว่าเคยไปเรียนก่อน
ไปเรียน
อ่าเราเราตั้งแต่แรกเลยพี่เป็นยังไงอ่ะเราให้
ไปอ่า
เอฟ ซีฟังว่าเจ็บมาเยอะเนี่ยมันเป็นยังไงอ่า
อ่า คือตอนนั้นทำงานประจำอยู่
อ่า
อ่าเราก็ว่าง
เป็นเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานธนาคารอ่า
อ่านั่งนับตังค์ดีๆไม่ชอบ
นั่งอ่าอ่านั่งนับนั่งนับเงินนั่งนับเงินพอพักเที่ยงเราก็เอ่อเบรกไปร้านหนังสือ
อ่า อ่า
อ่าอยู่ในห้างอยู่สาขาในห้างปุ๊บแล้วก็ไปร้านหนังสือเปิดหนังสือพระดู
อ่า
อ่าเอ้ยเออเขาเปิดสอนเออ
อ่ามีคอร์สสอนเรียนอ่า
มีคอร์สสอนเรียนดูพระอ่า
อ่าสนใจเลย
สนใจสมัครเลยอ่าไป
อ่า
เท่าไหร่อะตอนนั้นเท่าไหร่จำได้ไหม
ดูเลย น่าจะอยู่ประมาณสามพันถึงสี่พัน
โอ้โหแพงซะด้วยนะ
อ่า
โอ้
เออเรียนสองวัน เรียนสองวัน แล้วก็ไปเรียนเสร็จเขาก็เอาพระเอาพระนี่แหละพระ
อ่า
ที่
มาอยู่เนี่ย
ถ่ายอยู่พี่
มันขโมย
ขโมยของผมเหรอ
นี่แหละเนี่ย
เฮ้ยไหนของผมอ่ะ
นี่ไงมันขโมยไปแล้วชิ้นหนึ่ง
อ้าว อ๋อไม่เป็นไรแล้ว
เอาไว้นี่ก่อน
แล้วจ่ายให้ผมด้วยนะโอง
ไว้คนจ่าย
เอาแล้วเดี๋ยวข้าวคลุกกะปิเอ้ยข้าวคะน้าหมูกรอบผมอ่ะอ่ะหยิบมาเลยเดี๋ยวนั่งกินไปด้วยคุยไปด้วย
อ่า
ไอ้ตรงนี้ตัดออกไปนะเด
ไม่ต้องตัดนะพี่เลี้ยว
เอาจริงเหรอ
เลียว
อ่ะ
เลียวเลย
เล่าต่อครับพี่หลิวเดี๋ยวกินให้พี่หลิวดูอ่า
อ่ะต่อตรงไอ้นี่พี่
ครับ
ขออนุญาตนะครับ เอฟ ซี
เล่าต่อครับ
เล่าต่อ
เฮ้ยกินข้าวนะเว้ย
อ่า
กินข้าว
<laughs> ก็ไปเรียน
สามสี่พันเลยเหรอคอร์สหนึ่งอ่ะ
โอ้อาจจะเกินก็ได้นะ
เกินเหรอพี่พี่เรียนกี่คอร์ส
คอร์สเดียวสองวัน
สองวัน
อ๋อสองวัน
สองวัน สองวัน
คือเท่ากับเท่ากับว่าพี่เนี่ยเหมือนต้องขับรถจากพัทยาไอจากที่บ้านอ่ะ
เออ จาก ชลบุรี
ไปสองวันเลย
ชลบุรีแล้วก็มานอนมานอนมานอนกรุงเทพคืนหนึ่ง
แล้วแล้วคอร์สดูนี่เขามีอะไรให้กินไหม
มีอาหารกลางวันให้
มีอาหารก็โอ้ยยังดีนะ
มีอ่ามีอาหารกลางวันให้
เป็นอาหารเม็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย หยอกหยอกหยอก
<laughs> ตอนนั้นตอนนั้นไม่มีเงินนะ
อืม
ก็เออแต่มีบัตรเครดิตก็กดบัตรเครดิตกดบัตรเครดิตมาซื้อ
อ่า ไม่เดี๋ยวคือพี่เรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเขาพี่อยากได้เขาเองหรือว่าเขามาเสนอ
อืม เราเรียนเสร็จปุ๊บเราเราก็อยาก
อืม
ศรัทธาเนาะเราก็อยากเช่าเออเฮ้ยอาจารย์ผมขอเช่าได้ไหม
อ่า อ๋อไปคือไปขอเขาเขาเช่า
ขอเขาเช่า
อ๋อ
คือเขาเอาง่ายๆว่าองค์ที่จะซื้อนี่คือองค์ที่เขามาสอนด้วย
อืม องค์ที่เขามาสอนเรา
แล้วแล้วตอนตอนที่เขาสอนเนี่ยเขาพูดมาโหยอย่างถ้าสภาพอย่างเงี้ยมันแพงมันอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออเขาเขาขายพี่เนี่ยเขา
เออ ไม่
อ่าอ่า
พูดยังไง
เขาเขาเขาไม่ได้บอกว่าแพงไม่แพงเขาบอกอย่าบอกใครนะ
แน่
<laughs>
รวะ
อย่าบอกใครนะว่ามันไม่แท้
อย่าบอกชอบชอบไปแล้วอย่าบอกใครนะอ่า
เออ เออแล้วแล้วแล้วพี่ไม่ได้ถามว่าแล้วทำไมกูต้องไม่บอกใครวะ
เออ เออเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นรู้
นี
นี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่เดี๋ยวลูกศิษย์คนอื่นรู้
อ๋อ
อ่า
ถามว่าเฮ้ยคุณคือคนสำคัญ
อ่า
อ่า
เราก็แอบภูมิใจนิดๆ
อ่าต่อต่อแล้วแล้วสรุปจบบรรลุความจริงยังไง
สรุปเออก็เลยบอกว่า
ไม่คือเดี๋ยวนะพอพี่ซื้อมาเนี่ยพี่ซื้อมากี่องค์เท่าไหร่บ้าง
ตอนตอนนั้นเช่ามาสององค์อ่าตอนนั้นชอบหลวงปู่ทวดมาก
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าก็เช่าเช่าหน้าทอ
อ่า
พิมพ์ใหญ่มาองค์หนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็เช่าวอจุดพิมพ์เล็กมาอีกองค์หนึ่งอ่า
อ่าโอ้ครบสูตรและใหญ่เล็ก
ใหญ่เล็กโอ้ยสุดยอดแล้วหลวงปู่ทวด
อ่า
อ่า
สององค์แสนแปดเขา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 เปิดมาแสนแปด
แล้ว อืมต่อเขาไหม
ตอนนั้นต่อเตออะไรไม่เป็น
ด้วยความดีใจ
ด้วยความอยากได้
อย่าไปบอกใครนะ
อย่าบอกใครนะไอ้เศษ
พิเศษ
คนพิเศษ
อย่าให้ใครรู้นะ
อ่าไม่ต่อเลยสักคำป๋า
<laughs> ไม่ต่อเลย
พี่ถ้าเขาดูอยู่เขาเขินตายห่าเลยพี่
เออ แล้วเงินนี่ไปเอามาจากไหน
กดบัตรเครดิตครับ
อ่ากดบัตรเครดิตด้ว้ย
โอ กดบัตรเครดิตมาซื้อเลยครับตอนนั้นศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีนะครับ
อ่า
กดเงินสดมาซื้อเลยครับ
อืม
แล้ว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 หลังจากนั้นเนี่ย
เออ แล้วหลังจากนั้นเช่า
ความจริงปรากฏได้อย่างไร
ก็นอนจอดอยู่ได้ เออสักพักหนึ่ง
เอาไปเลี่ยมมาหรือยัง
ยัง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 
ยังไม่ได้เลี่ยมยังเป็นพระเปลือยอยู่
อ่าตอนนั้นก็เอาไปเอาไปโชว์คนนู้นคนนี้นะ
อ่า
อ่าแต่ด้วยว่าคนเขาดูไม่เป็นเนาะ
ตอนนั้นยังไม่รู้จักผมใช่ป่ะ
ยังยัง
อ๋อ
แล้วก็ไปโชว์คนที่เรารู้จักเอาไปลง
อืม
ลงเฟซลงอะไรเงี้ยอ่า
อ่า เอ้ยซื้อมาสององค์แพงนะพี่ซื้อกี่ปีแล้วเนี่ยสิบกว่าปีได้ป่ะ
อ่า โอ้เป็นสิบเป็นสิบตั้งปีห้าสี่
แล้วถามว่าโอ้โหถ้าปีห้าสี่คุณซื้อแสนแปด
ห้า อืม
นี่ปีสิบเอ็ดปีเท่ากับว่า
หกห้า
ตอนนั้นเงินมันใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆ
อ่า
ก็ตกประมาณสองแสนกว่า
คือถาม
เออถ้าถ้า feel นะตอนนี้นะแสนแปดเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ
อืม
เกือบสามนะ
สามแสนแปดอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ่า
เออ
มันอารมณ์นั้นของณตอนนี้ไง
สิบปีสิบปีที่แล้ว
เออ
แล้วพี่มารู้ความจริงได้ไง
เออ ก็พอดีตอนนั้นช็อตจะใช้เงินละก็
อ่ะ
อืม
ไอไอเงินที่กดบัตรเครดิตมันแหละ
อ่า
อื ม
ก็เลยรู้สึกว่าเออถึงเวลาต้องลา
ก็เลยเอ้ย เออเอ้ยผ่อนไม่ไหวละ
อ่าอ่าอ่า
ลองไปขายสักองค์หนึ่งเออ
ขายที่ไหนพี่
เอามาขายบนพันทิปเลยครับ
อ๋อไม่กล้าไปปล่อยกับ
อ๋อ
อาจารย์
ไม่กล้าไปปล่อยกับอาจารย์อ่าเหมือนกับลองอยากจะลองด้วยว่าแท้หรือเปล่าอ่
อ่า
อ๋อ
าไม่มีร้านไหนรับเลยไปร้านไปร้าน
ไปชื่อดังๆทั้งนั้นใช่ไหมที่ไป
ร้านดังๆทั้งนั้นเลย
อ่า
เขาพูดเขาพูดกับคุณว่ายังไง
เออ เขาก็บอกเออไม่ชอบบ้าง
อ่า
ไม่ดีบ้าง
ยังยังไม่ชอบครับอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ชอบครับอ่าเขาก็จะพูดแบบปฏิเสธแบบ
อ่า
สุภาพสุภาพนิดนึง
อืม
เออยังไม่ชอบนะยังไม่ยัง
ยังไม่ดี
ยังไม่ดีจนจนจนผมสงสัยผมก็เลยถามว่าทำไมทำไมถึงไม่ชอบครับไม่ไม่ทำไม
อ่า อ่าอ่าอ่า ตอนนั้นยังไม่เข้าใจศัพท์ใช่ไหม
อ่าอาจจะเป็นเราใหม่ด้วยเอ่อไม่ชอบ
อ่า
ไม่ยังไม่โดนยังไม่อะไรของเขาคืออะไรเออ
อ่า
คราวนี้อยากรู้ความจริงแล้ว
อยากรู้เขา
ตอนนั้นเหงื่อเริ่มแตกยัง
<laughs> ตอนนั้นก็เอ๊ะเดินไปสามสี่ร้านแล้วทำไมไม่ชอบสักร้าน
มาคนเดียวใช่ไหมฮะ
มาคนเดียวเลยครับเออ
อืม
เออเราก็ไม่เข้าใจภาษาเซียนคำว่าไม่ชอบไม่ชอบยังไม่ยังไม่โดนยังไม่
อ่าอ่า
อ่า
ยังไม่ถูกยังไม่ถูกใจ
คือบางครั้งอะคำว่าไม่ชอบเนี่ยเป็นเป็นคำพูดปฏิเสธโดยสุภาพของเซียนพระก็คือแปลว่าบางทีแบบมันยังไม่แท้นะ
อ่า อ่าคือคือ
อ่าเขาก็จะพูดว่ายังไม่ชอบครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นที่พี่จะขึ้นมาเอ่อ
เขา อืม เขา
พอพี่รู้ว่าพระไม่แท้แล้วพี่ทำไงต่อ
ก็ถามเขาตรงๆถามก็เลยถามเขาตรงๆว่าพี่
อ่าแล้วเขาว่าไง อ่า
ทำไมอ่ะทำทำทำไมไม่ชอบไม่ไม่ถูกไม่ถูกใจเพราะอะไรพี่
อืม
ครับผม
จนเขาบอกว่าเออมันเก๊
อ่า
อ่า
<laughs> ร้านร้านที่พูดนี่ร้านดังไหม
เออก็เป็นห้องเลยนะ
อ่าร้านดังไง
อ่าร้านร้านร้านใหญ่ร้านใหญ่
ร้านใหญ่ร้านใหญ่
ร้านใหญ่เอาอย่างนี้แล้วกันอ่า
ร้านใหญ่เขาเหมือนเขาคงรำคาญหรือสงสารอ่ะเออ
เออ
เออว่าคือคือจะบอกจะเก๊จะแท้เออ
อืม
เก๊ไม่แท้น้องอ่าก็เลยถามเขาว่าเก๊ไม่แท้ตรงไหนดูเขาก็บอกเออเก๊ไม่แท้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนั้นอะไรเงี้ยเออ
อืม อืมพอรู้ปุ๊บว่าไม่แท้เกิดอะไรขึ้น
อ๋อไม่แท้ปุ๊บผมก็เอาละ
ตอนนั้นตอนนั้นเหงื่อแตกกัน
ใจเสียแล้ว
เหงื่อแตกไหม
อุตส่าห์ไปเรียนมาสองวันเอาแพ้ไม่แท้
แล้วคนไปเรียนเยอะพี่
โอ้เยอะคลาสคลาสหนึ่งห้องหนึ่งเกือบสามสิบคน
อื้อหือ้
โอ ก็เลยเอาไปคืนเขา
แล้วเขาว่าไง
คือยุคนั้นที่คนเรียนเยอะเพราะว่า
คนก็อยากเป็นพระเยอะนะ
ไอใช่ไอทีหรือว่าโซเชียลมันยังไม่มี
ไม่มี
ฉะนั้นเนี่ยคนก็ก็ฝ่ายก็คนที่สนใจพระก็จะอยากเป็น
Facebook ไม่ ตอนนั้นคนที่เล่นพระคือดูหนังสืออย่างเดียว
อืมใช่
ดูจากหนังสืออย่างเดียวตอนนั้นหนังสือเกฟเยอะมาก
อืม
อ่าฮะก็เลยก็เลยแล้วเขาไม่ได้มีหนังสือเล่มเดียวนะเขามีหนังสือสามสี่เล่มเลยนะ
อืม อืม
อืม
อ๋อ
แล้วพอพี่เอาไปคืนเขาบอกพี่ว่าไง
บอกเปลี่ยนอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนองค์อื่นให้อ่า
อ่าแล้วพี่ว่าไงอ่ะ
อืม
เอ้ยไม่แท้ได้
ไม่เอา
เฮ้ยนี่นี่นี่ครับ
ยังไง
นี่เข้ามา
เออ
เนี่ยเดี๋ยวขอขอ
<laughs> สวัสดีครับพี่
เดอะ
เดี๋ยว
จอ
เดอะเดอะล็อกสักทีนึง
จอยพี่นิสัยนะพี่ ไปกินข้าวให้เสร็จแล้วค่อยเข้าฉากไปกินข้าวให้เสร็จแล้วค่อยเข้าฉาก
เขาก็เลย
ได้
ก็ จะพาไปคืนเขาเขาบอก
อ่าแล้วไงต่อฮะ
เขาก็เขาก็บอกโอ้ยพวกนี้ดูพระไม่เป็น
ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกเชื่ออาจารย์ไหม
เออไอเราก็เออไอพวกนี้ดูพระไม่เป็นยังไง
ไม่เป็นทั้งพันทิปเลย
อ่า
เออไอพวกนี้ดูพระไม่เป็น
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนองค์อื่นให้เออ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเอาสมเด็จเอาวัดเกตไปเออเอออาจารย์ครับตอนนั้นรู้สึกว่าไม่มั่นใจอาจารย์ละก็เลยสุอาจารย์ครับขอขอเป็นเงินคืนแล้วกัน
อืม พูดด้วยความสุภาพ
อ่า
แล้วเขาว่าไงพอเราเอาเงินคืน
เออเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนองค์อื่นดีกว่าอ่าองค์เอาเดี๋ยวเอาองค์สวย
อืม
นี่นะเพื่อนๆลองคิดดูนะ เอาหลวงปู่ทวดไปคืนจะเอาวัดเกต
ชโยพิมพ์
หกชั้นอกตัน
เจ็ดเก้เป็นล้าน
เออ
คิดว่าเราไม่รู้แล้วไง
เออ จะเอาจะเอาสมเด็จมาเอาสมเด็จมาเถอะเอามาเปลี่ยนอ่าเอาหลวงปู่ทวดก็เลยบอกอาจารย์ครับ
อืม
ตอนนั้นคือหมดเริ่มเริ่มหมดไม่มั่นใจอาจารย์แล้ว
ครับ
อืม
เริ่มรู้สึกว่า ไม่ไม่น่าเชื่อถือแล้วเออ
อืมอืม
ก็เลยบอกขอขอเป็นเงินดีกว่าแกบอกเออเงิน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 สดตอนนี้ไม่มี
อืม อืม
<laughs> อาจารย์ใช้หมดนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายเป็นเช็คให้อ่าก็จ่ายเป็นเช็คมาแต่ว่า
อืม หัวภูมิ
ตีเช็คล่วงหน้ามาสามเดือน
อ่าโอเครอรอรอโอเคพอดี
ตีเช็คล่วงหน้ามาให้สามเดือนผมว่าอ่ะโอเคสามเดือนก็ไม่เป็นไรรอได้
อ่าขอให้ได้เงิน
พอครบ ขอให้ได้อ่าได้ขอให้ได้เงินได้เช็คก็ยังดีอ่าอีกสามเดือนไม่ขึ้นเงินเช็คเด้ง
อ่า <laughs> เจ็บแล้วเจ็บอีก
โอ้ยอีก
แล้วแล้วสรุปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่ได้ได้เงินคืนไหม
ได้เงินคืน
เพราะอะไร
อ๋อ
ก็โทรไปหาแก
อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจะลงสื่อ
อืม
อ่าจะ
อ๋อ
แต่ก็ยังฉลาดนะพูดอย่างเงี้ย
ฟ้อง อ่าครับเดี๋ยวจะลงสื่อ
ไม่งั้นไม่ได้เงินคืนหรอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช่เพราะแกเป็น
คนมีชื่อเหรอ
แก ถือว่ามีชื่อไหมแกเป็นไอ้นักเจ้าของหนังสือ
นั่นแหละ
อืม
เออมีแต่
เพราะหนังสือเนี่ยเพื่อนๆมันมีทั้งหนังสือพระแท้หนังสือพระเก๊
เออใช่
บางคนเนี่ย ลงหนังสือเนี่ยคนที่เขาดูพระไม่เป็นเขาก็แยกไม่ออกนะอันไหนแท้อันไหนเก๊ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะลงสื่อนะเออเพราะว่า
อืม พูดกับเขานี่เสียงโกรธไหม
ก็
หรือว่านิ่ง
ก็ ก็ไม่ยังยังไม่โกรธเท่าไหร่ยังยังยังแบบ ยังพูดดีๆอยู่เพราะว่าแต่ถ้าเกิดว่าจะไม่คืนจริงเดี๋ยวผมจะไปแจ้งความแล้วนะอ่าอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อ๋อ
สรุปเขาก็ต้องคืนมา
เขาก็คืนให้
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วมี
เออ
แล้วซอยตอนคืนในซอยเช็คไหม
โค้ชดีแล้ว
เออเขาให้มาใบเดียวเลยตีมาใบเดียวเลยแต่ตีแต่ตีล่วงหน้ามาสามเดือน
แล้วก็ตอน สามเดือนแล้ว
ตุยตีให้มาสามเดือน
อืม
สมมุติว่าเออเราไปวันเนี้ยอีกสามเดือนคุณถึงจะเบิกได้
อืมก็คือตีไม่ก็ต้องรออีกสามเดือนอีก
อ่า รออีกสามเดือน
ไอ้เหี้ยเงินนี่หกเดือน แล้วพออีกสามเดือนผ่านไปปุ๊บไปลองขึ้นเงินแล้วเป็นไง
เช็คเด้ง
ไม่อันนี้ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกที่เช็คเด้งอ่า
อ๋อแล้วครั้งที่สองอ่ะ
ครั้งที่สองก็โทรไปอีก บอกเอ่ออาจารย์ครับเช็คเงินไม่พอครับเอ่อช่วยเอาเงินเข้าให้ด้วยครับ
อ่า อ่าอ่า
ไม่งั้นเดี๋ยวผมออกสื่อจริงนะอาจารย์
อ่าอ่า
อ่า จนจนจนเราหลังยอม
อ่า
เราหลังยอม
แล้วแล้วแล้วหลังจากนั้นก็มารู้จักพี่พี่เฉิน
ไม่พอครั้งที่สอง ที่ไปได้เช็คมาใหม่ป่ะหรือว่าให้เงินสดเลย
อ๋อเขาก็เอาเงินเข้าเช็คให้แล้วเราก็เอาเช็คไปขึ้น
เอาเงินเข้าเช็ค
ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยอ่าเขาก็ยอมเขาก็ยอมเอาเงินไปเข้าไปเข้าเช็คให้เรา
อืม อืมโอเค
อันนี้ก็เป็นที่มาของ การที่แบบมันเล่นหลวงปู่ทวดแต่ตอนนี้เจอเจอโค้ชที่ของจริงละ
อ่า ครับ ตอนนั้นตอนนั้นถ้าถ้าเจอพี่เฉินตอนแรกนะตอนนี้นะ
อืม
ท่วมไปแล้วนะ
<laughs> ตอนนี้ท่วมไปแล้วเออเออแล้วแล้วกดเสียดอกเบี้ยไปกี่เดือนไม่รู้อะ
อ่า
เออ
อ๋อก็นั่นแหละพี่เดี๋ยวให้พี่
<laughs> ใช่ไหม
ตั้งแต่มาเจอพี่เฉินแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า
เออ
ก็พอมาเจอพี่เฉินเสร็จปุ๊บ ก็ พี่เฉินเขา
พี่เฉินเขาพี่เฉินเขาก็ท่วมเอา
มีชื่อเสียงระดับหนึ่งแล้ว
เออ ท่วมทุกองค์
คือเออคือคือ
พี่พูดอย่างนี้ฮาเลย
ติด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 ตามพี่เฉินอยู่เอ่อเห็นพี่เฉินแกส่งภาพประกวด
อืม อ่า
อ่า ติดรางวัลที่หนึ่งนู่นนี่นั่นอ่าอ่าแสดงว่าพี่เฉินเล่นเล่นพระสวยแล้วพระแท้แท้สวย
อืม
โอเค
คือตรวจได้ก็คือแพงอย่างเดียวอ่ะอย่างที่บอกหลังเทพ
อ่าฮะครับคือเราเจอประสบการณ์พระเกมาแต่พี่เฉินแกล่ารางวัลอย่างเดียวเลยไอเรายังไปเล่นพระเกอยู่โดนพระเกอยู่
อืม อืม
<laughs> ก็เลยก็เลยมาติดตามพี่เฉิน
มันเกี่ยวกับทัศนคติแล้วตอนนั้นพี่หลิวก็อาจจะมองยึดติดที่เรื่องราคากลาง
อ่าใช่
ซึ่งคนเนี่ยที่เข้ามาเล่นพระใหม่ๆอ่ะจะมองราคาเป็นสำคัญ
ครับ อ่าครับ
โดยไม่เข้าใจถึงเรื่องสภาพ พระสวย
ใช่
เนี่ยยังยัง
คือคือขอแท้ไว้ก่อนอะไรเงี้ยอืม
ใช่คือคืออย่างแบบ อย่างวันนี้ผมซื้อองค์นี้มา
ครับ
หลวงพ่อพรหมเขากว้างหลังเข็มกัดซึ่งองค์นี้คือแบบมันสวยแบบตั้งแต่ที่เห็นมาไม่เคยสวยขนาดนี้
อ่าฮะ
คือพระจริงๆถ้าพระไปเปลือยนะ
ครับ
เขาอาจจะเล่นกันอยู่แบบพระเปลือยอาจจะไม่ถึงแสน
อืม
แต่ว่าอย่างเงี้ยองค์เนี้ยสวยจัดแล้วหลังเนี่ยมีจานหลวงพ่อพรหมอย่างเงี้ย
อืมฮึ
สวยครบสูตรอย่างเงี้ยคือถ้าพระเปลือยก็คือแสนขึ้นแน่นอน
อืม อ๋อ
แล้ว พออย่างเงี้ยผมเช่า
คนจะฟิตซื้อผม
อ่า
แต่ถ้าเจอบางองค์ไม่ถึงเอ่อไม่ถึงแสนอะคือบางทีจมูก เปิดเปิดเออเขาเรียกอะไรเนื้อมันไม่ติดหรือมีรอยแตกรอยอะไร
อืม
ถูกแค่ไหนคือก็จะขายได้เฉพาะคนที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องสภาพพระ
อ่า
แล้วพอวันหนึงเขาเข้าใจสภาพพระเขาก็จะอยากขายแล้วมันจะขายยาก
อ่าใช่
คือตอนนี้พี่หลิวว่ามาสุดทางแล้วคือเจอมาทุกรูปแบบแล้วเนี่ย
ครับ เจอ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 มันทุกรูปแบบแล้วก็คือคือเช่าพระแท้อย่างเดียวไม่ได้
อืม
ก็คือเคยเช่าพระแท้แต่ไม่สวยพอจะขายก็ขายยาก
อ่า
แต่ตอนนี้ก็คือขายได้แล้ว
ตอนนี้ก็คือเราเก็บผ้าสวย
อ่า
อ่า
ขายไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อนาคตอ่ะ
อ่า
คนเขาต้องมาง้อซื้อเราแน่ๆ
อ่า
อ่าใช่ใช่
อ่า
อ่าโอ
ใช่
ใช่
เคครับ
นะครับ ก็เลยก็เลย
วันนี้เลยอยากมาได้ความคำปรึกษาจากพี่เฉิน
อยากได้ความรู้คือมาเช่ามาเช่าพระพี่เฉินแล้วก็เลยมาขอความรู้พี่เฉินด้วยอ่าฮะเรื่องแท้
อืม อืม
แท้ยังไงผิวเดิมยังไงอ่า
เดิมยังไงอืม
พี่เฉินฝากช่องให้พี่หน่อยครับ
อืมก็ยังไงนะเพื่อนๆ
ครับ
พี่หลิวมรดกไทยเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความตั้งใจมากนะในการเล่นพระเขาอาจจะผ่าน อะไรมีทั้งดีทั้งร้ายมา แต่ตอนนี้เขา
อือฮึ
เขาอยู่ในจุดที่ที่เขาเรียกอะไรจะค่อยๆเดินอย่างมั่นคงแล้ว ยังไงก็ฝากคนนี้ด้วยแล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจพระเครื่องของทางพี่หลิวมรดกไทยซึ่ง
อือฮึ ครับ
ร้านลังเทพของเราก็มีการคัดกรองให้อย่างเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องเก๊ไม่เดิมหรืออะไรนะ
อือฮึ
แล้วก็ ให้ติดตามได้ในเว็บท่าพระจันทร์ร้านหลิวมรดกไทยนะฮะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพี่หลิวมรดกไทยด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ขอเดอะจอเดอะล็อกช่องนี้สักทีนึง นี่โอเค ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับนี่นี่นี่ท่านรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ